วันนี้ผมได้ว่อนครับ วันนี้สามารถทำหลอดไก่ชนได้ง่ายๆนะครับ อย่างแรกก็ตัดหลอดนะครับให้เท่ากันเนาะ คือตัดหลอดให้เท่ากันประมาณนี้นะครับผม นี่ให้เท่ากันแบบนี้เลย จากนั้นก็หนังยางนะครับผม นี่นะ นี่หนังยางนะครับผม เอามาติดกันนะครับผม ก็คือทำแบบนี้นะครับผม ถ่ายเป็นแบบ
ผมอ่อนนะครับ
แบบนี้ก่อนนะครับผม คือก็เอา เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ วันนี้นับจะได้เห็นเนาะ อย่างแรกก็หนังยางเนี่ย เอา เอ้ย ไม่ใช่หนังยาง เอาหลอดใส่เข้าไปหนังยางนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จากนั้นก็พับครึ่งนะครับผม พับแบบนี้นะครับผม สามารถ แล้วก็ปิดนะ ปิดนะครับ อันซ้ายนะครับ คือหมุนล่างนะครับ ส่วนอันขวาคือหมุนบนนะ ปิดไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ปิดไปประมาณเท่านี้นะครับผม จากนั้นก็จับสองอันนี้นะครับผม แล้วก็ดูแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นแบบนี้เนาะ สีอยู่ข้างบนชนะนะครับผม นี่